สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับเล็กนะคะ ในช่วงของเทศกาลกินเจค่ะ แน่นอนนะคะ วันนี้เมนูที่เราจะทำก็ต้องเป็นเมนูเจนั่นเองค่ะ กับเมนูของผัดหมี่ซั่วเจนั่นเองนะคะ เป็นเมนูที่ทุกๆเทศกาลกินเจเราจะได้ทานค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ทานง่ายอิ่มท้อง แล้วก็วิธีทำไม่ยากด้วยนะคะ ก่อนรับชมส่วนผสมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เล็กด้วยค่ะ ไปดูส่วนผสมได้เลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะมีกะหล่ำปลี ข้าวโพดอ่อน ตามมาด้วยผักกวางตุ้งแล้วก็แครอทค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือเส้นหมี่ซั่วนั่นเองนะคะ ตามมาด้วยเห็ดหอมแช่น้ำค่ะ เต้าหู้ขาว น้ำมันที่ใช้ในวันนี้นะคะสำหรับการทอดเต้าหู้จะเป็นน้ำมันเมล็ดในปาล์มค่ะ แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดนะคะ แล้วก็น้ำมันสำหรับคลุกเส้นหมี่ซั่วก็จะเป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ วันนี้เราปรุงรสนะคะด้วยน้ำตาลทรายขาว พริกไทยขาวป่น ซอสหอยนางรมเจ และตามมาด้วยซีอิ๊วขาวเจค่ะ โอเคค่ะ ได้วัตถุดิบตามนี้แล้วไปลงมือทำกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็นำหมี่ซั่วนะคะ ลงต้มในน้ำเดือดค่ะ สำหรับหมี่ซั่วเนี่ยเขาก็จะใช้เวลาต้มไม่นานมากนะคะ ไม่เกิน 5 นาทีนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเส้นเล็กนะ คุณผู้ชมจะเห็นแบบนี้เนาะ ต้มในน้ำเดือดประมาณ 3-4 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเช็คสุกกันดูว่าถ้าเส้นนิ่มเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะต้องตักขึ้นพักน้ำเย็นนะคะ ใช้ตะเกียบเนาะ คลี่ๆเส้นออกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าหมี่ซั่วเขามีความหมายว่าอายุยืนยาวนะคะ เส้นเขาจะค่อนข้างยาว ห้ามใช้กรรไกรตัดเด็ดขาดเลยนะคะ อาม่าตีมือแน่นอนเนาะ โอเคค่ะ เราทิ้งไว้แบบนี้สัก 3-4 นาที เดี๋ยวลองมาหยิบเส้นดูว่านิ่มหรือยังนั่นเองค่ะ ไม่ต้องปิดฝานะ ถ้าปิดฝาเดี๋ยวน้ำมันจะล้นค่ะ ตอนนี้เล็กต้มเส้นไป 3 นาทีแล้วนะคะ วิธีเช็คง่ายๆก็คือหยิบขึ้นมาดูสักเส้นหนึ่งเนาะ จริงๆตอนนี้เล็กจับดูมันนิ่มแล้วนะ แต่ถ้าไม่ชัวร์อยากจะชิมดูก็ได้นะคะ อันนี้เล็กต้ม 3 นาทีพอแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปผัดในกระทะนะคะ เดี๋ยวเรายกเส้นมาแช่ในน้ำเปล่าค่ะ เพื่อหยุดการสุกของเส้นกัน ตักเส้นขึ้นนะคะ แล้วก็แช่ในน้ำเย็นทันทีเลยค่ะ โอเค เราจะต้องสะเด็ดเส้นเนี่ยนะคะ ใส่กระมังอีก1ใบ แล้วเดี๋ยวคลุกน้ำมันไว้ค่ะ ตักเส้นขึ้นนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำออกค่ะ ย้ายไปใส่กระมังอีกใบหนึ่งนะคะ น้ำมันรำข้าวค่ะ เราจะคลุกเส้นนะคะ เพราะว่ากว่าที่เราจะได้ทำการผัดเนี่ย เดี๋ยวเส้นมันจะติดกัน คล้ายๆกับการทำสปาเกตตี้อะเนาะ ก็ต้องมีการคลุกน้ำมันแบบนี้ค่ะ เล็กจะใช้มือนะคะ เพราะว่าเส้นมันจะได้ไม่ขาดนะคะ มือเราค่อนข้างที่จะนุ่มนวลมากกว่ากับเส้นแบบนี้ค่ะ คลุกน้ำมันให้ทั่วนะคะ พักเส้นหมี่ซั่วของเราไว้ แล้วก็ไปเตรียมในส่วนของการทำผักกันค่ะ วันนี้นะคะเราใช้เต้าหู้ขาวนะคะ เล็กก็จะ หั่นเป็นชิ้นบางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำเต้าหู้ขาวตัวนี้ค่ะ ไปทอดอีกครั้งหนึ่ง หั่นให้ได้ความหนาประมาณ1เซนนะคะ ถ้าไม่มีเต้าหู้ขาวจะใช้เป็นเต้าหู้เหลืองก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้ความหนาแบบนี้แล้วนะคะ ทีเนี้ย เราก็จะหั่นออกเป็น3ชิ้นแบบนี้ค่ะ ก็ทอดออกมาปุ๊บก็จะได้ texture ที่มันกรุบกรอบนะคะ ทดแทนเนื้อหมูนั่นเองค่ะ หั่นเป็น3ส่วนแบบนี้นะคะ พักในส่วนของเต้าหู้ไว้ค่ะ เห็ดหอมแช่น้ำ เราก็จะต้องล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็แช่น้ำสะอาดค่ะ เวลาจะนำมาหั่นเราก็จะบีบน้ำออกแบบนี้นะคะ ในส่วนของก้านแข็ง เล็กจะตัดออกนะ เพราะว่าเล็กว่ามันแข็งไปมันจะทานไม่อร่อยค่ะ หั่นเห็ดหอมเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เห็ดหอมนี่ช่วยเพิ่มอรรถรสในอาหารได้มากนะคะ เขามีรสชาติอูมามิตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ ข้าวโพดอ่อนเล็กก็จะหั่นฉลับนะคะ ไม่ให้ชิ้นใหญ่เกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าชิ้นหนาเกินไปมันจะสุกยากนะ หั่นฉลับแบบนี้ค่ะ มันจะได้ทานง่าย ในส่วนของแครอทนะคะ วันนี้เล็กจะขูดเป็นเส้นยาว ก็ปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็ ขูดเป็นเส้นฝอยแบบนี้ค่ะ เวลาผัดออกมามันก็จะได้สุกง่ายนั่นเองค่ะ วันนี้เล็กใช้กะหล่ำปีครึ่งลูกนะคะ ก็แล้วแต่เนาะว่าเราได้กะหล่ำปีหัวเล็กหรือหัวใหญ่นะคะ ทีนี้ตัวของใจผักเนี่ยค่ะจะต้องเอาออกด้วยนะคะ เพราะว่ามันแข็งเนาะ แล้วก็ หั่นออกเป็นชิ้นพอคำค่ะ แล้วก็พักไว้นะคะ ในส่วนของผักกวางตุ้งนะคะ ถ้าไม่มีก็ปรับเปลี่ยนได้เลยค่ะ เป็นคะน้าก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าผักกวางตุ้งเนี่ย เวลาที่เอามาผัดเขาจะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเนาะ แล้วก็เขาก็จะนิ่มได้ง่าย ก็เลยเหมาะที่จะเอามาทำเมนูของหมี่ซั่วเนี่ยแหละค่ะ หั่นท่อนนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เล็กก็จะนำเต้าหู้ลงทอดค่ะ เราจะเช็คน้ำมันก่อนได้เนาะ ลอง วางลงสักชิ้นหนึ่งนะคะ โอเค มีเสียงจี่ขึ้นมาแบบนี้ได้แล้วค่ะ กระจายเต้าหู้ออกนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกัน เราจะทอดเต้าหู้ให้ได้สีสวยประมาณนี้ พอแล้วนะคะ สีไม่เข้มเกินไป เดี๋ยวเล็กจะตักเต้าหู้ขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราไปผัดทุกอย่างในกระทะด้วยกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเล็กใส่น้ำมันแค่เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเรามีน้ำมันบางส่วนที่คลุกกับหมี่ซั่วไว้แล้วเนาะ เราไม่อยากได้น้ำมันมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ ใส่น้ำมันลงกระทะแล้วเล็กก็จะตามด้วยตัวของข้าวโพดอ่อนแล้วก็เห็ดหอมค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ตัวข้าวโพดอ่อนเนี่ยเขาค่อนข้างแข็ง เพราะฉะนั้นเล็กก็จะผัดเป็นลำดับแรกๆคู่กับเห็ดหอมค่ะ ก็จะทำได้ให้ได้กลิ่นหอมนั่นเองค่ะ ผัดไปสักครู่หนึ่งนะคะ เราก็จะเติมในส่วนของผัก เป็นกะหล่ำปลีนะคะ เพราะว่ากะหล่ำปลีเนี่ยเขาค่อนข้างแข็งเนาะ เล็กก็จะใส่ก่อนที่จะผัดเส้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักกวางตุ้งนะคะ เพราะว่าก้านเขาแข็งเนาะ ก็จะต้องมาผัดก่อนค่ะ
ผักเริ่มนิ่มแล้วนะคะเล็กก็จะตามด้วยแครอทขูดฝอยค่ะ ทีนี้เราขูดฝอยแบบนี้แครอทมันจะสุกได้ง่ายนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นหมี่ซั่วค่ะ ปรุงรสนะคะ ด้วยพริกไทยขาวป่นค่ะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมเจนะคะ ตอนนี้ก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ถึงค่อยใส่ตัวของเต้าหู้ทอดเนาะ เล็กจะใช้ตะเกียบแบบนี้ค่ะ ช่วยในการคลุกเส้นนะคะ เส้นจะได้ไม่ขาดนั่นเองค่ะ เครื่องปรุงมันก็จะได้กระจายตัวได้ดีนะคะ
พอเริ่มเข้ากันดีนะคะ เราก็เติมในส่วนของเต้าหู้ทอดค่ะ ตักเส้นหมี่ซั่วนะคะ ใส่จานสวยๆสักใบค่ะ สำหรับการผัดหมี่ซั่วนะคะ วัตถุดิบเขาไม่เยอะนะคะ แล้วก็ตัวหมี่ซั่วเองเขาค่อนข้างมีรสชาติเฉพาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องปรุงเยอะเลยค่ะ ยังไงก็ผัดออกมาอร่อยนะคะ แต่ว่าอย่างที่เล็กบอกเนาะ อย่าใส่น้ำมันมากจนเกินไป คุณผู้ชมจะเห็นว่าเล็กผัดหมี่ซั่วได้ค่อนข้างแห้งนะคะ มันจะได้ไม่เลี่ยนเนาะ เพราะว่าในเทศกาลตรุษจีนนะคะ เราจะทานกันแค่ผักแล้วก็พวกแป้งนะคะ มันจะทำให้เราน้ำหนักขึ้นได้ง่ายเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ใช้น้ำมันแค่น้อยๆพอเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะต้องมาตามลดน้ำหนักกันทีหลังค่ะ เห็นไหมคะว่าทำไม่ยากเนาะสำหรับเมนูของผัดหมี่ซั่วเจนะคะ ลองนำสูตรที่เล็กทำในวันนี้ไปทำทานกันดูค่ะ พบกันได้ใน EP หน้านะคะ กับเมนูที่เกี่ยวเนื่องกับเทศกาลกินเจแบบนี้ละค่ะ พบกับเล็กและที่นี่ Cheflek Official ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ